เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับ ฮานอยประจำวันที่ สามสิบนะครับกันยายนหกหกนะพี่มาชิกซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ขาประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับ แนวทางฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับผมเนาะนะครับก็มาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยนะพี่มาชิกนะครับเนาะเจอกับผมเป็นประจำทุกวันนะพี่มาชิกสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆปังๆจากบ่าวทีนะครับผมเนาะขอบคุณที่พี่น้องไว้ด้วยกันละกันนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะล้มลุกคลุกคลานกันบางวันก็นะครับเนาะ นะครับบางวันก็ สบายบางวันก็อาจจะมีจุกๆนะครับสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ นะครับอ่ะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนนะว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทาง ฮานอยอันนี้นะครับพี่สมาชิกนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอนะสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณา กับแนวทางฮานอยวันนี้นะสมาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ นะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะ นะครับอ่านี่คือคำเตือนนะพี่สมาชิกนะครับ อ่ะมาดูสรุปผลเมื่อวานกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทาง ฮานอยผมเนาะนะครับ อ่าอันนี้คือแนวทางฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับอ่าประจำวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะนะครับยี่สิบเก้าผมให้ห้ากับหกนะเด่นห้ากับหกพี่น้องนะครับสลับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับพี่น้องลงผมให้เฝ้าระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะนะครับสลับใครชอบเบิ้ลก็การเบิ้ลไว้นะครับเมื่อวานผมก็พูดอยู่เนาะแต่ผมจับในตัวเด่นให้นะนะครับห้าห้ากับหกหกสำหรับแนวทางเบิ้ลอ่ะมาดูเทียบเคียงสีนอยนะนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะสำหรับพี่พี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับเนาะเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะ มาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะนะครับ อ่ะมาดูเฉพาะกิจนะ อ่า หกแปดสี่สี่หนึ่งนะสมาชิกนะครับเมื่อวานมีแนวทางเลขทูปให้ด้วยนะสำหรับเมื่อวานนะครับวัน อ่าศุกร์เนาะนะครับ นะครับผมจะมีแนวทางจันทร์พุธศุกร์นะสำหรับแนวทางเลขทูปไปไข่เนาะนะครับอ่าหกแปดสี่สี่หนึ่งนะสมาชิกนะครับ หกแปดสี่สี่หนึ่งนะครับอ่ามีไหมหกแปดสี่นะครับ ไม่มีนะครับเนาะนะครับ แปดสี่มีไหมแปดสี่ก็ไม่มีเนาะนะครับผมให้อ่ะ เดี๋ยวก่อน หกอยู่ดอกร้อยเนาะนะครับ หกแปดสี่นะครับผมให้ห้ากับหกเนาะสี่หนึ่งไม่ลงเนาะ เฉพาะกิจไม่มานะสมาชิกนะครับ อ่าแล้วก็พิเศษนะครับพิเศษห้าหกศูนย์นะห้าหกศูนย์ ห้าหกนะสมาชิกนะครับห้าหกศูนย์มีมาอ่านหกศูนย์มีนะครับเนาะนะครับ หกศูนย์ปังนะครับเนาะตรงๆนะเนี่ย ห้าหกศูนย์นะครับ อ่า นะครับโอ้ห้าหกตัวเด่นด้วยนะสมาชิกหกศูนย์แล้วก็ห้าหกด้วยนะสมาชิกห้าหกนี่โอ้โหนะครับเด้งเลยสำหรับพิเศษเมื่อวานนะ ปังไม่ไหวนะพี่สมาชิกสำหรับพิเศษเมื่อวานนะ หกศูนย์เนาะชุดนี้ หกศูนย์ชุดนี้แล้วก็ห้าหกอีกนะครับผมจับในตัวเน้นเลยจับในตัวเด่นเลยเมื่อวานนะพี่สมาชิกจับให้ในตัวเด่นเลยเนาะ นะครับ นี่เลยนะครับ จับให้ในตัวเด่นนี่เลยนะครับห้าหกกับหกศูนย์นะโอ้โหพิเศษปังไม่ไหวเมื่อวานนะนะครับอ่าแล้วก็ ปกตินะครับปกติศูนย์สี่สี่นั่นเบิ้ลมานะเบิ้ลมาแต่ผมอ่าถ้าใครการเบิ้ลไว้เมื่อวานนี้โชคดีอยู่นะครับสำหรับในรอบปกตินะนะครับแต่ผมจับให้ห้าห้ากับหกแต่เข้ามาสี่สี่นะครับอืมน่าตีมากแล้วก็เจ็ดห้านะโอ้โหเจ็ดห้าปังอีกโอ้โหมาในตัวเน้นเลยนะสมาชิกนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะโหเมื่อวานนี้ปังไม่ไหวเลยนะนี่ชุดนี้เลยนะครับ สำหรับในรอบปกตินะสมาชิกนะครับ พี่พี่สมาชิกบางคนโอ้โหเสียดายมากเลยพลาดเมื่อวานนะนะครับ เห็นอยู่แต่ไม่ได้อ่าตามอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นะครับแล้วก็ วี พี นะครับ วี พี นะ อ่า ศูนย์สองห้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับศูนย์สองห้า เก้าหนึ่งผมให้หกหนึ่งเนาะนะครับผมไม่ได้กลับหัวให้เนาะนะครับผมกลับเฉพาะเก้าสองนะพี่สมาชิกนะเอาเฉพาะในตัวเน้นเนาะ นะครับถ้าใครตีลังกาเมื่อวานก็จะ ได้หกหนึ่งอีกนะครับอ่ะสรุปก็คือนะสมาชิกนะครับ อ่าเจาะไปสามรอบนะมีพิเศษเด้งๆเลยนะสองรอบแล้วก็ปกติหนึ่งรอบสำหรับแนวทางเมื่อวานถือว่าปังไม่ไหวนะครับสำหรับ แนวทางสูตรผมนะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่ตามด้วยสำหรับเมื่อวานผู้โชคดีด้วยเนาะนะครับสำหรับในทางทูปไข่ก็มาอยู่นะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ทูปไข่ก็มาอ่าหกศูนย์นะนะครับหกศูนย์ศูนย์หกนี่แหละนะครับจุดพิเศษเนาะสำหรับทูปไข่อ่ะสำหรับ วันนี้ก็ตามกันต่อนะครับ นะครับผมเนาะอ่ะนะครับอ่าวันนี้นะพี่มาชิกใครที่ชอบแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะผมส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยในบ้านเลยเด้อนะครับเนาะ สามสิบเช้าผมส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขขึ้นไปเลยเนาะ อ่าฮานอยวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้ ผมมีจีผมหมดยังไม่ไปซื้อเลยนะครับฮานอยวันนี้วันที่สามสิบนะ สามสิบทับ เก้าทับหกหกยังไงยังไงวันนี้ขอให้ส่งท้ายอย่างสวยงามนะสมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยผมเนาะนะครับ เพราะวันนี้วันที่สามสิบวันสุดท้ายของเดือน กันยาเลยนะสมาชิกอ่ะวันนี้ขอให้ปังๆเด้อขอให้ลงขอให้ลงวันนี้ อ่านะครับ อ่ะมาดูเด่นสองตัวผมนะเป็นตัวเด่นเนาะเด่นสองตัวสอง สลับสายวิ่งสายรูดเนาะ ครับ <coughs> อ่าเด่นวันนี้นะครับ เด่นวันนี้นะสมาชิกนะครับอ่านได้เลยนะนะครับ เก้า กับ เจ็ดนะอ่านวันนี้เก้ากับเจ็ดนะเด่นวันนี้ให้เก้ากับเจ็ดเลยนะครับเนาะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้เด้อนะครับ สำหรับเก้ากับเจ็ดนะวันนี้ เก้ากับเจ็ด เจ็ดกับเก้านะครับผมเนาะอ่าแล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สองตัว เด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ อ่ะมีเก้าเจ็ดนะ เก้าแปดนะพี่มาชิกแล้วก็ เก้าหกนะ เจ็ดศูนย์นะ เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ดสองนะอันนี้เจ็ดสองอ่ะวันนี้ผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกหนึ่งวันนะนะครับ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะนะครับ ขีดประกาศสีแดงก่อนสำหรับในทางเบิ้ลนะถือที่มาชิก อ่าชอบก็แค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อสำหรับในทางเบิ้ลนะมาชิกเมื่อวานนี้มารอบเดียวนะนะครับ นะวันนี้ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกหนึ่งวันนะนะครับ อืมนี่เลยนะครับอ่ะมาดูใน จับคู่ ในตัวนี้ผมในสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะนะครับอ่ามีเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหกนะนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะนะครับอ่านี่เลยนะครับพี่สมาชิกอ่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดนะกับ อ่ะพี่น้องเลยเก้าแปดแปดเก้านะสมาชิกสำหรับอ่าในชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะอ่ะระวังหกกับเก้าด้วยนะสมาชิก ระวังหกกับเก้าด้วยเด้อนะครับอันนี้ชุดนี้ระวังหกนะ นะให้ชุดเดียวพอนะเอาเฉพาะในตัวนี้นะสมาชิกนะครับเนาะหรือพี่สมาชิกมีกำลังก็ดูแล้วกันนะครับผมนะครับพอบางครั้งเข้ามาตีลังกามานะครับเนาะแต่เอาเฉพาะตัวนี้นี่ถ้า ตีลังกาเยอะมันก็จะไปเยอะนะครับเนาะแค่นี้พอนะครับสลับในทางเบิ้ลนะนะครับก็เฝ้าระวังไว้อีกหนึ่งวันนะนะพี่สมาชิกใครชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้สลับในทางเบิ้ลถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะนะครับ เมื่อวานมารอบเดียวเนาะนะครับอ่ะมาตามกันด้วย สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะ <coughs> สามตัว เด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับอ่ะ แปดเก้าหกนะแล้วก็ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะแล้วก็ อ่าหนึ่งเจ็ด สองนะนี่เลยนะครับสามในชุดสามตัวเด่นก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับผม ติดตารางก่อนนะครับแล้วก็สรุปผลให้อีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งสลับในทางฮานอยผมประจำวันที่ สามสิบ กันยายนหกหกนะสมาชิกนะครับซึ่งอ่าวันสุดท้ายของเดือนกันยาแล้วนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้เด่นเก้ากับเจ็ด เจ็ดกับเก้านะวันนี้นะสมาชิกชื่นชอบแค่ไว้จดไว้เด้อแล้วก็สองตัวเด่นก็มีหกชุดเหมือนเดิมมีเก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า หกนะนะครับนะครับเก้า หกตัวแทนเบิ้ลนะครับเนี่ยครับแล้วก็เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองผมนี้นะฮะเก้า แปดกับเจ็ด สองนะนะครับอ่าระวังหกกับเก้าด้วยชุดนี้นะครับเอาเฉพาะตัวนี้พอนะครับเนาะนะครับอ่าระวังเบิ้ลไว้อีกหนึ่งวันนะสำหรับในวันนี้นะพี่สมาชิกยังข้องใจอยู่นะครับเก้า เก้ากับเจ็ด เจ็ดนะหรือใครจะกันเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับอ่าแล้วก็สามตัวเด่นก็มีแปด เก้า หกแล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่งแล้วก็หนึ่ง เจ็ด สองนะครับนะครับก็จะประมาณนี้สลับในทางวันนี้เนาะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยสำหรับวันนี้จะได้ปังๆกันไปเนาะนะครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวจะนี้มาลุ้นปังสลับทางฮานอยเนาะสำหรับใครจะรับชุดไม่เดียวนะครับเลยจะอ่าเข้าไปในบ้านก็ทัก เอ ที ไอ ดี ไลน์จัดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าได้เลยนะให้มาเช็คนะเนาะนะถ้าใครที่ชอบมีเดียวรัฐบาลไทยผมนะจะหนักจะเต็มแน่นอนสำหรับมีเดียวอ่าสำหรับรัฐบาลไทยถือว่าเดินดีอยู่ในทางผมเนาะนะครับจะชอบก็อ่าหรือจะไปไล่ชมในคลิปเดี๋ยวผมจะ ปักท้ายคลิปไว้ให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะนะครับแต่ท้ายคลิปนี่แหละพี่สมาชิกก็ไปกดติดตามรับชมได้เลยเนาะผมจะมา end screen ไว้ให้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้มาลุ้นปังกับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการจำจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆว่าจะใดบ่เหมาะบ่ควรและผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางบางที่ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะทำเต็มที่ทุกครั้งทำเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นทางแนวทางมีเข้ามีหลุดในพี่สมาชิกนะครับสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมเนาะนะครับก็ขอให้โชคดีกันขอให้สูตรเดินดีสำหรับแนวทางวันนี้จะได้ปังๆกันไปนะครับเอาเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเจอกับผมคลิปต่อไปช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the